ครับสวัสดีด้วยนะครับผมช่างอาร์ตนะครับวันนี้ผมมา รีวิวมีดนะครับเล่มนี้มีของพร้อมส่งนะครับมีเล่มเดียวนะครับ เป็นมีดทรงคัทติ้งนะครับ มาพร้อมซอง Kydex สีดำนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเช็ดให้นะครับ เล่มนี้เป็นวัสดุเหล็ก Sup9 นะครับ อบชุบด้วยบ่อเกลือ ใบยาว 10 นิ้ว สันหนา 8 มิล ใบกว้างสุด 1 นิ้ว 6 หุนนะครับ ด้ามยาว 5 นิ้วนะครับตัวนี้จะเป็น ด้ามไม้ประดู่ลายเสือนะครับ กาดจะเป็นสแตนเลสนะครับมีรูร้อยเชือกให้ด้วยครับ เล่มนี้น้ำหนักอยู่ที่650 กรัมนะครับกำลังดีครับ มีของพร้อมส่งนะครับ ราคา 4,000 บาทพร้อมซอง Kydex นะครับ มีกาดกันมือเป็นสแตนเลสเรียบร้อยนะครับตัวนี้ เวลาใช้งานไม่ต้องกลัวแบบมือเราจะไป ถึงคมมีดนะครับมีกันมือเราเรียบร้อย งานผมรับประกันตลอดการใช้งานนะครับ เป็นทรงเหมาะกับการใช้งานและไม่หนักจนเกินไปนะครับ มีของพร้อมส่งนะครับพร้อมซอง Kydex สีดำราคา 4,000 บาทท่านใดสนใจโทร 0643148832 หรือแอด ID Line เบอร์นี้มาได้เลยครับ ครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ